สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 27 มกราคม 2566 ครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสนั้นเปิดเผยเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 ว่าภารกิจทางทหารของฝรั่งเศสในบูร์กินาฟาโซจะสิ้นสุดภายใน1 เดือนหลังจากที่ได้รับคำร้องเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลชาติแอฟริกาตะวันตกแห่งนี้และจะถอนทหารทั้งหมด 400 นายออกจากประเทศดังกล่าวทั้งนี้ฝรั่งเศสยังคงรักษาความเชื่อมโยงทางทหารใกล้ชิดกับอดีตชาติอาณานิคมในแอฟริกาตะวันตกในรูปแบบของการให้ความช่วยเหลือต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคซาเฮลซึ่งเป็นเขตรอยต่อกึ่งทะเลทรายบริเวณทะเลทรายซาฮาราที่แบ่งทวีปแอฟริกาเป็นเหนือและเป็นใต้ภายใต้ปฏิบัติการบาเคนซึ่งปัจจุบันนั้นได้ยกเลิกไปแล้วนับตั้งแต่ปี 2561 รัฐบาลฝรั่งเศสกับบูร์กินาฟาโซมีข้อตกลงร่วมกันอนุญาตให้ทหารฝรั่งเศสอยู่ในดินแดนของบูร์กินาฟาโซได้เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธอิสลามิสต์ แต่กระแสต่อต้านภายในบูร์กินาฟาโซนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าพวกเขามองว่าฝรั่งเศสนั้นไม่ทุ่มเทเพียงพอในการรับมือกับกลุ่มติดอาวุธที่กระจายตัวตามประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นในมาลีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจนในที่สุดรัฐบาลของบูร์กินาฟาโซมีคำร้องขอให้ฝรั่งเศสยุติปฏิบัติการทางทหารโดยให้เหตุผลว่าพวกเขาต้องการปกป้องตนเองมากกว่า ซึ่งนี่ยังนับเป็นการถอนทหารออกจากภูมิภาคซาเฮลครั้งล่าสุดของฝรั่งเศสหลังจากในปี 2565 พวกเขาถอนทหารออกจากประเทศมาลีหลังจากที่กองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจซึ่งนำไปสู่การพังทลายของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในที่สุด กองทัพฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการยุติภารกิจทหารในบูร์กินาฟาโซและไม่แสดงความเห็นด้วยว่าการถอนทหารครั้งนี้จะกระทบต่อปฏิบัติการของฝรั่งเศสในภูมิภาคซาเฮลอย่างไร ด้านกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสได้ออกมาระบุเช่นเดียวกันนะครับว่าพวกเขาก็กำลังเรียกตัวเอกอัครราชทูตประจำบูร์กินาฟาโซกับกรุงปารีสโดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะสภาพแวดล้อมของสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นมันไม่อำนวยนะครับและก็เพื่อที่จะไปปรึกษาหารือเกี่ยวกับบูร์กินาฟาโซและก็ความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศในอนาคตนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศของบูร์กินาฟาโซนั้นส่งหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสนะครับให้ฝรั่งเศสนั้นถอนทหารออกจากประเทศบูร์กินาฟาโซภายในเวลา1 เดือนซึ่งล่าสุดนั้นฝรั่งเศสก็ตกลงที่จะดำเนินการอย่างนั้นก่อนหน้านี้นะครับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั้นก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลของบูร์กินาฟาโซนั้นทบทวนมาตรการดังกล่าวแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยก็จำยอมนะครับในการที่จะถอนทหารออกจากบูร์กินาฟาโซพร้อมกับเรียกเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำบูร์กินาฟาโซกลับประเทศด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internewsและท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกครับ